Hello my friend <laughs> บ้านไม้เมืองคอง
เมืองคอง เมืองคอง
ฝูงควาย สองตัวนี้คือสู้มากค่ะ สู้กล้องค่ะ สูตรโบราณ แปดสิบ ปีนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง I GO ON เช่นเคย เออ ตอนนี้อยู่บนรถนะคะ เดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ คลิปที่แล้วนั่นเอง โอ้ คลิปที่แล้วพาไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่ไหม แล้วก็คลิปแรกเลยก็คือบ้านมงเนินมะปราง พิษณุโลก คลิปนี้เป็นคลิปที่สามต่อเนื่องมานะคะ แต่กำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองคอง อำเภอเชียงดาว เชียงใหม่นั่นเอง แต่ว่าเออเดี๋ยวเราจะแวะเชียงดาวก่อนนิดนึงก่อนไปเข้าที่พัก เพราะว่าเราจะแวะไปกินที่เชียงดาว เชียงดาวนี่ก็จะห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ แต่ว่าจากเชียงดาวไปเมืองคองอีกก็ประมาณเกือบเกือบชั่วโมง สามสิบโลประมาณนั้น แต่ว่าเดี๋ยวไปแวะเชียงดาวกันก่อนนะคะ โอเคก็ตอนนี้อยู่ระหว่างทางไปที่เชียงดาวแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เชียงดาวนะจ๊ะ เดี๋ยวถ่ายระหว่างทางให้เพื่อนๆดูด้วย อันนี้ก็เป็นแยกจากถนนใหญ่เลี้ยวขวาที่จะเข้าเมืองเชียงดาวนี่ ใกล้ถึงเชียงดาวแล้วนะคะ ถ้าตรงไปทางนี้ก็ไปอำเภอฝาง เราเข้ามาที่เชียงดาวแล้ว ก็เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ก็จะเป็นแบบหมู่บ้านเชียงดาวนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวขาหมูเชียงดาวก่อน ก็คืออยู่ในตัวเชียงดาวเลย อ่า ตอนนี้นะคะ ถึงเชียงดาวเป็นที่เรียบร้อย อยู่ตรงกลางตลาดเลย เดี๋ยวเราแวะกินขาหมูเชียงดาว นี่อยู่หน้าร้านขาหมูแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดู ก็คือเหมือนใครมาเชียงดาวก็ต้องเหมือนมาแวะกินข้าวขาหมูเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าขาหมูจะหน้าตาเป็นยังไงและอร่อยหรือเปล่านะจ๊ะ และอันนี้คือร้านข้าวขาหมูเชียงดาวนะคะ เป็นตึกไม้ๆแบบนี้แหละ เป็นแบบบ้านโบราณ แต่ว่านี่กำลังมองเข้าไปก็มีคนเที่ยวมากินเยอะอยู่นะ ดูจากทรงบ้านนะคะ ก็ดูรู้สึกว่าเหมือนขายมานานเป็นข้าวขาหมูโบราณนะคะ สั่งข้าวขาหมูแล้วนะคะทุกคน นี่ ข้าวขาหมูเชียงดาวนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นข้าวขาหมูสูตรโบราณ แปดสิบ ปีทุกคนดีกว่า อันนี้สั่งเป็นแบบเนื้อหนังนะคะ เนื้อหนัง ผักดองหน่อย ตึ้ง น่ากินมากเลย อืม รสชาติกลมกล่อมนะ น้ำจิ้มแซ่บ น้ำจิ้มแบบเปรี้ยว หมูแบบ หมูนุ่ม หมูเปื่อย ไม่เหนียว หมูแบบ แล้วหมูแบบมีแบบความหอม ใครมาเชียงดาวก็อย่าลืมมาแวะนะ ขาหมูเชียงดาว อันนี้คือสูตรของพี่นี่คือ แปดสิบ ปีเลยใช่ไหมคะ
จริง ๆ มันคงจะมากกว่านั้น แต่ผมประมาณเอาไง
อ๋อ มากกว่าแปดสิบ
เพราะ
ปี
เพราะผมเป็นรุ่นสามแล้ว
อ๋อ รุ่นสาม
นี้เป็นของอากงเลยครับ
อากงเลยอ๋อ
ของอากงอาม่าเลย
แบบสูตรจีนอย่างนี้ป่ะคะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
เออเป็นแต้จิ๋ว
แต้จิ๋ว
ใช่
อืม อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางระหว่างจากเมื่อกี้นะคะ เชียงดาวไปที่เมืองคอง อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นแบบมีต้นไม้สูงๆเยอะๆ ที่เขาแบบมาถ่ายรูปเช็คอินกัน ก็สวยเลยนะคะ โอบล้อมไปด้วยต้นไม้ มันจะเป็นต้นสูงๆแบบเนี้ย เออ เขาก็แวะถ่ายรูปกันหลายคนอยู่เห็นไหม เออ ก็ใครผ่านมาก็มาแวะถ่ายรูปกันได้นะ เส้นทางก็จะเป็นขึ้นเขาแล้วนะ ขึ้นภูเขาแล้วทุกคน ก็จะเป็นป่าๆแหละ สเต็ป สเต็ปป่าไม้ กทมไป
บ้านอะไรครับ
อะไรนะคะ
ไปบ้านอะไรฮะ
เอ่อ บ้านไม้เมืองคอง
เมืองคอง เมืองคอง
เวลาสิบสี่เลยครับสิบสี่
ค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปในอุทยาน ก็ต้องจอดรถลงทะเบียน จ่ายค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะคะ คนละยี่สิบ มีค่ารถยนต์อีก เอ่อ สามสิบ มั้ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว อ่า ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับลงทะเบียน ก่อนที่จะเข้าไปเมืองคอง นะจ๊ะ ไปเจอกันที่หลังจากนี้ก็คือทางมันก็จะเป็นเนินเนินสูงสูง เลี้ยวคดไปคดมาแล้วนะทุกคน ก็ขับรถระมัดระวังนะคะ ทางชันค่ะเพื่อนเพื่อน มีความขึ้นเขา โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้ my gosh <laughs> อาจจะต้องลดลดแบบว่ามีสมรรถนะนิดนึง แต่ไม่รู้เห็นในภาพจะมองออกหรือเปล่าว่าชัน แต่คือของจริงนี่แบบ สี่สิบห้าองศาละจ้าแม่จ๋า <laughs> ตอนนี้นะคะ เราได้ผ่านหุบเขา <laughs> มาแล้ว จนถึงเมืองคองแล้ว เย้ ก็คือเป็นหมู่บ้านที่อยู่หลังเขาหลวงเชียงดาวอีกทีหนึ่ง อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานลำน้ำคองนะคะ ซึ่งก็ข้างทางก็จะมีขนม มีของกิน คือหมู่บ้านนี้จะมีแม่น้ำไอแม่น้ำคลองอะผ่าน จะดูเป็นแบบมีความหมู่บ้าน มีความอะไรประมาณนี้ผ่าน ซึ่งผ่านป่าเขาลำเนาไพรมาชุดใหญ่อยู่เมื่อกี้นะคะ ขึ้นเนินกันหฤหันอยู่ อ่า ก็จะเป็น อ่า เป็นประมาณนี้ มีที่พัก มีเป็นโฮม ส่วนใหญ่จะเป็นแบบโฮมสเตย์ เป็นแบบที่พักบ้านๆ อ่า หรือไม่ก็นู่น อ่า เป็นเขาเรียกอะไรอะ กางเต็นท์ แคมป์ อะไรพวกนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมุ่งตรงไปที่ที่พักของเราก่อนเพื่อไปเก็บของเก็บของอะไรว่าไป ในที่สุดก็ถึงที่พักนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน ลากกระเป๋า เอ่อ ที่พักของเรานะคะ ชื่อว่าบ้านไม้เมืองคองโฮมสเตย์ เขาจะมีสั่งอาหารเย็นได้ สั่งอาหารเช้าได้ด้วย แต่บรรยากาศเขาก็น่ารักอยู่เนาะ ก็คือแบบรอบๆนี่ก็มันจะเป็นแบบเป็นสวนๆน่ะที่กว้าง เมื่อกี้แอบเวียนหัวกับทางมามาก คือทางค่อนข้างชัน แล้วก็แบบโค้งตลอดเวลาจ้าแม่ <laughs> เออ ก็แบบสายถึกนิดนึง ไปเดี๋ยวไปดูห้องพักกันดีกว่า เอ้ยแต่ที่พักเขาน่ารักนะ อันนี้เราจองเป็นบ้านหลังแบบนี้นะคะทุกคน คือเขาจะมีหลายแบบ อันนี้อาจจะเป็นบ้านสำหรับ สองถึงสามคนอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าแบบมาเป็นกรุ๊ปใหญ่เขาก็จะมีแบบน่ะฝั่งข้างหลังตรงนู้น ก็จะหลังใหญ่กว่าปกตินิดนึง ที่พักของเรานะคะ ที่เอ่อบ้านไม้เมืองคอง เป็นห้องพัดลม มีน้ำอุ่น ห้องน้ำส่วนตัว เป็นโซนแบบโซนแบบ private นิดนึง อันนี้ราคาคืนละแปดร้อยพร้อมอาหารเช้า อ่ะ ไปดูข้างในกันฮะ คือดูดีน่ารัก อ่า แต่เขาก็จัดแบบดูสะอาดสะอ้านดี คิดว่าตอนกลางคืนน่าจะเย็นน่ะอ๋อแล้วเขาก็มีมุ้งให้ มุ้งแบบนอนไปเลยจ้า แล้วก็อ่าห้องน้ำก็จะอยู่ข้างหลัง ก็สะอาดสะอาดสะอาดเลย ถือว่าถือว่าดูดี ผ้าขนหนูอะไรเงี้ย แบบที่แขวนผ้าอะไรก็พร้อม แล้วก็อันนี้ก็คือที่อาบน้ำว่าไป เก็บของเก็บข้าว เดี๋ยวพาไปเดินตลาดตอนเย็นตรงแม่น้ำอะเมื่อกี้ที่ผ่านมา ตอนนี้ออกมา ตลาดนัดเล็กๆตรงสะพานข้ามแม่น้ำคลองกลางหมู่บ้าน เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรขายบ้างอี มีบาร์บีคิวด้วย บาร์บีคิวขายเท่าไหร่คะ มาละยี่สิบค่ะ ฮัลโหล แงะ แงะแงะน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง ขนมจุกจิกจุกจิก ข้าวไข่เจียว แหนม อันนี้เท่าไหร่นะคะคุณป้า สิบห้า ห้าสิบ ผักสีเสียด หมูย่าง หมูนึ่ง ยำผักกาดดอง อ่า โอเค ยำผักกาดดอง คือคุณป้าดองเองเลยนะคะ แล้วก็ข้าวหลามกะทิ นี่ก็ ลงมานั่งเล่น นั่งกินอะไรได้ ข้างหลังนี้ก็จะมีพวกแบบคาเฟ่ ที่พัก โฮมสเตย์อะไรเงี้ย ก็บรรยากาศก็ดีมากๆเลยทุกคน ข้างหลังนู้นก็มีภูเขา แล้วก็มี น้องหมา <laughs> มาเที่ยวกันได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอไปเล่นกับไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน ดูมันทำท่า มันหลับหรือมันทำอะไร <laughs> มันหลับ เฮ้ ฮัลโหล สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ <laughs> ปลุกเพื่อนสิ ปลุกเพื่อนสิหืม หลังจากตลาดตรงสะพานเมื่อกี้นะคะ กลับมาที่ที่พักของเรา เราได้ออเดอร์ เซตอาหารเย็นไว้ที่ที่พักนะคะ คือเขาจะมีเซตอาหารเย็นด้วยอ่ะ ก็จะมีอาหารสามอย่าง อ่า น้ำพริกอ่อง หน้าตาก็ดูดีเลยนะคะ มาพร้อมผัก ผักต้มและแคบหมู นี่ ถาดใหญ่เลย ส่วนอันนี้เรียกว่า ผักกาดจอ เป็นน่าจะเป็นแบบ คล้ายๆต้มจับฉ่ายเหรอ สักอย่าง ก็อีกอย่างหนึ่งเขาให้ไก่ทอดมา อ่า เซตนี้ก็คือสองคน สามร้อยยี่สิบบาท คืนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวกิน แล้วก็เดี๋ยวเข้าที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า ฮัลโหล Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบเจ็ดโมงเช้า เดี๋ยวขับรถออกไปดูตรงตลาดตอนเช้า ไปดูทุ่งนาตอนเช้ากัน โอเค หน้าเหนื่อยอีกแล้ว อันนี้คือจุดเมื่อวาน แต่ตอนนี้คือตอนเช้า ตื้อโอ้โห เห็นหมอกไหมเพื่อนๆ หมอกตรงภูเขาเต็มเลย แต่ประเด็นคือ สายไฟ เธอจะมาพาดตรงนี้ทำไมคะ เธอพาดผ่านกลางภูเขาเดะเลยนะคะ ขับออกมาจากหมู่บ้านนิดหน่อย มองไปทางไหน ก็เจอเขาที่มีหมอกแบบนี้ตลอดเลย แต่ว่าตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเช้านะ แต่ถ้าสายกว่านี้ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นแล้ว เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆดีกว่า อึช นี่ก็ยังเป็นหมอกก็ยังเยอะอยู่ คือหมู่บ้านนี้ก็อยู่กลางหุบเขา ซึ่งเช้ามืดอะไรเงี้ย มันก็จะมีหมอก อืม อากาศดีมากเลยทุกคน อันนี้เรากลับรถมาเข้าหมู่บ้านเหมือนเดิม เจ็ดโมงนิดๆก็ยังมีหมอกนะจ๊ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาที่อยู่หลังดอยหลวงเชียงดาวอีกที คือกลับขับรถจากเชียงดาวมาต่อ ประมาณ สามสิบสี่สิบ โล เออ คือเชียงดาวจะอยู่หน้าไอ้นั่นใช่ป่ะ เขาหลวงอะเชียงดาว แต่หมู่บ้านเนี้ยเมืองคองอะ ก็คือต้องผ่านมามาอยู่ด้านหลังเขาแทน หลังหลังเขาหลวง โอ้ Hello my friend <laughs> น้องใส่เสื้อด้วยทุกคน อากาศเย็น นี่เราอยู่หน้าวัด อะไรนะ วัดสี่กลางเมือง ซึ่งอยู่กลางหมู่บ้าน และได้พบกับน้องคนนี้นะคะ หน้าวัดสี่กลางเมือง ทุกคนเพิ่งเห็นป้าย เห็นบ้านหลังนี้ปะ <laughs> อันนี้คือซูมให้ดู ที่ทำการไปรษณีย์เมืองคองจ้า เป็นสเต็ปแบบบ้านเลยจ้า ถ้ามองผ่านๆก็นึกว่าแบบเป็นบ้านคน นี่บรรยากาศหมู่บ้านนะคะ ยามเช้า แปดโมงเช้า ข้างหลังเห็นปะ ฝูงควาย เดี๋ยวพาไปดู แต่อาจจะไม่ใกล้ เดี๋ยวกลัวโดนขวิด <laughs> สองตัวนี้คือสู้มากค่ะ สู้กล้องค่ะ เหมือนน้องจะออกเฉพาะช่วงเช้าๆมากินหญ้ากินขนม ขำหน้าดูหน้านางดิ ฮัลโหล ฮัลโหล งง แล้วใครมาเดินแถวนี้ก็ระวังกับระเบิดน้องนิดนึง มาเป็นจุด ตุ้งตุ้งตุ้งเลยจ้ะ กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ อันนี้คือจุดที่กินอาหารเช้าของที่พัก ในที่สุดก็ได้อาหารเช้ามาแล้วจ้ะทุกคน ก็คือข้าวต้มหมูสับ แล้วก็เขามีขนมปังปิ้ง เนยแยมทั่วไป น้ำกาแฟชานะคะตอนนี้ออกมาจากที่พักแล้วนะคะทุกคน เราก็จะต้องผ่านเชียงดาวอีกรอบ เราก็เลยพาทุกคนมาแวะร้านระเบียงดาว ซึ่งแบบใครมาเชียงดาวก็แบบต้องมาร้านนี้ใช่ป่ะ แล้วก็แบบมาถ่ายรูป นี่เห็นภูเขาข้างหลังไหมทุกคน ที่เขามาถ่ายรูปกัน อันนี้ก็น่าจะเรียกว่าดอยหลวงเชียงดาว เออ เข้ามาในร้านระเบียงดาวแล้วนะคะอันนี้อ่ะเดี๋ยวถ่ายบริเวณร้านให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้ก็คือเป็นระเบียงดาวโฮมสเตย์ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นแบบร้านกาแฟเล็กๆ แล้วเขาก็มีที่พักเป็นโฮมสเตย์ ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาวด้านหลัง นี่สวยมากเลยทุกคน คือภูเขาด้านหลังก็คือแบบสูง เป็นภูเขาที่สูงมันอันดับสองของประเทศไทยมั้งไม่แน่ใจจบคลิปเมืองคองเชียงดาวไว้แค่เท่านี้ก่อนละกันนะคะ ก็ความจริงอยู่ที่นี่อีกคืนแหละ แต่ว่าคืนนี้พักที่เมืองงาย แต่ไม่ได้ทำอะไรเยอะแล้ว มาเที่ยวเชียงดาวก็แวะเที่ยวได้เลยทั้งเชียงดาวทั้งเมืองคองอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้า เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ